ธรรมะฉบับวันหยุด หยุดกายแล้ว อย่าลืมหยุดใจด้วยนะ วันหยุด ร่างกายของเราอาจได้หยุดพัก แต่ใจของหลายคนยังวิ่งตามเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอนาคต ทั้งที่วันนี้เราไม่จำเป็นต้องเร่งไปไหนเลย ลองหยุดใจสักครู่ วางความคิดลงเบาๆ หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องแก้ปัญหาทั้งชีวิตในวันเดียว เพราะบางครั้ง การหยุดใจได้คือการพักที่แท้จริง ขอให้วันหยุดนี้เป็นวันที่ใจของคุณได้หยุดอย่างแท้จริงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะริมระเบียง เพื่อเป็นกำลังใจ และรับฟังคลิปใหม่ๆ ได้ทุกวัน